สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง b e x t e c h ทุกท่านวันนี้เราขอเปิดเผยหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวทีความมั่นคงระดับโลกและอาเซียน การที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาและเปิดตัว HTN-66 ขีปนาวุธนิวเคลียร์ต้นแบบซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นก้าวย่างสู่ยุทธศาสตร์การป้องปรามระดับชาติ จุดกำเนิดของ HTN-66 หลังจากสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษ 2040 ไทยได้เร่งเสริมความมั่นคงของตนเองภายใต้แนวคิดอธิปไตยทางเทคโนโลยีและพลังป้องปรามเต็มรูปแบบ โดยโครงการ HTN Heavy Tactical Nuclear จึงถือกำเนิดขึ้น HTN-66 เป็นรุ่นต้นแบบที่พัฒนาอย่างลับโดยกองทัพไทยรวมกับนักวิจัยระดับประเทศภายใต้การควบคุมสูงสุดจากรัฐบาลโดยรหัส 66 หมายถึงปีเริ่มต้นการพัฒนา 2066 ตามปฏิทินพุทธศักราช ข้อมูลทางเทคนิค ขีปนาวุธ HTN-66 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลที่สามารถตอบสนองได้ในทุกสถานการณ์ฉุกเฉินมีคุณสมบัติทางเทคนิคที่ทรงพลัง ระยะยิง ประมาณ 4,500 5,500 กิโลเมตร ความเร็วปลายทาง มากกว่ามอก 10 ระบบนำวิถี GNSS Radar Quantum AI ติดตามความร้อน ค่าความคลาดเคลื่อน เซฟเศร้าไม่เกิน 5 เมตร ระบบขับเคลื่อน SOLIDFUEL 3 ขั้นตอน หัวรบนิวเคลียร์ กำลังระเบิด 150300 กิโลตัน TNT Equivalent นอกจากนี้ HTN-66 ยังมีความสามารถในการเจาะระบบป้องกันภัยทางอากาศและเปลี่ยนเส้นทางบินอัตโนมัติเมื่อถูกคุกคาม หัวรบแบบแยกเป้าหมาย MERL ความพิเศษอีกอย่างคือ HTN-66 สามารถติดหัวรบแบบ MERL Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ได้ถึง 3 หัวรบในแต่ละลูกยิง ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายหลายจุดพร้อมกันทำให้การป้องกันแทบเป็นไปไม่ได้ โครงสร้างและระบบยิง ขีปนาวุธ HTN-66 ใช้โครงสร้างคอมโพสิตคาร์บอนผสมกราฟีนทนแรงดันและความร้อนสูงโครงสร้างเบาและคล่องตัวขีปนาวุธถูกติดตั้งในฐานยิงลับแบบ Underground Silo และระบบปล่อยเคลื่อนที่แบบล่องหน Stealth Mobile Launcher ที่สามารถย้ายจุดยิงได้โดยไม่ถูกตรวจจับ พัฒนาโดยคนไทย 100% แม้โครงการนี้จะมีความละเอียดอ่อนสูงแต่รัฐบาลไทยยืนยันว่า HTN-66 เป็นผลงานของคนไทยทั้งหมดโดยร่วมมือระหว่าง ศูนย์พัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ กระทรวงกลาโหม สถาบันพลังงานนิวเคลียร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมการบิน อวกาศ ภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศ นับเป็นก้าวยิ่งใหญ่ของความสามารถไทยในการควบคุมเทคโนโลยีนิวเคลียร์ระดับยุทธศาสตร์ เป้าหมายของ HTN-66 รัฐบาลไทยได้แถลงอย่างชัดเจนว่า HTN-66 ไม่ใช่อาวุธเชิงรุกแต่คือ เครื่องมือป้องปรามขั้นสูงสุดสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน กลไกสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียน การรับรองว่าไทยจะไม่ถูกคุกคามจากชาติใด แรงผลักดันให้ประเทศอื่นเคารพในอธิปไตยของไทย การตอบรับจากเวทีโลก หลังมีข่าวการทดลองระบบ HTN-66 เผยแพร่ออกมาแม้ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่หลายสื่อระดับโลกเช่น Global Defense Asia Security Watch และ Defense World ต่างรายงานว่า ไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เข้าสู่คลับพลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ บางประเทศแสดงความกังวลขณะที่หลายประเทศยื่นขอเจรจาเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงเทคนิค สรุปจาก Bextech HTN-66 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธนิวเคลียร์แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีทั้งเจตจำนงความสามารถและเทคโนโลยีที่จะรักษาอธิปไตยและควบคุมพลังที่เปลี่ยนสมดุลโลกได้ด้วยมือของตนเอง นี่ไม่ใช่การแสดงแสนยานุภาพแบบโอ้อวดแต่คือการแสดงจุดยืนว่าไทยพร้อมอยู่ในโลกที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้อีกต่อไป อย่าลืมกดติดตาม Bextech เพื่ออัปเดตเรื่องราวลับสุดยอดจากยุทธภัณฑ์ไทยก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ